บังคับมาตรา สี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม และมาตรา ห้าสิบเอ็ด ให้รัฐมนตรีโดย อนุมัติคณะรัฐมนตรีมีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดจำนวนคนต่างด้าวซึ่งจะมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรเป็นรายปีแต่ไม่เกิน ประเทศละ หนึ่งร้อย คนต่อปีและสำหรับคนไร้สัญชาติมิให้เกิน ห้าสิบ คนต่อปี เพื่อประโยชน์แห่งการกำหนดจำนวนคนต่างด้าวบรรดาอาณานิคมของประเทศหนึ่งรวมกันและแต่ละอาณาจักรจะมีการปกครองของตนเองให้ถือเป็นหนึ่งประเทศ มาตรา สี่สิบเอ็ด คนต่างด้าวจะเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรมิได้เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการ และ ด้วยความเห็นชอบของรัฐมนตรีทั้งนี้ภายในจำนวนที่รัฐมนตรีประกาศตามมาตรา สี่สิบ และได้รับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แล้ว เพื่อการเข้ามาถิ่นที่อยู่ ในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศให้มากที่สุดให้คณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับคุณสมบัติของคนต่างด้าวซึ่งขอเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยคำนึงถึงรายได้สินทรัพย์ความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพและฐานะ ในครอบครัวของคนต่างด้าวดังกล่าวกับบุคคลซึ่งมีสัญชาติไทย เงื่อนไขเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ หรือเงื่อนไขอื่นตามความเหมาะสมเพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการพิจารณาอนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร การขออนุญาต คนต่างด้าวจะจะขอก่อนเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรหรือขอภายภายหลังได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวแล้วก็ได้ เพื่อประโยชน์แห่งพระราชบัญญัตินี้คณะกรรมการมีอำนาจที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ให้คนต่างด้าวซึ่งเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว กรณีใดกรณีหนึ่งตามมาตรา สี่สิบ มาตรา สามสิบสี่ อาจยื่นคำขอเพื่อมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรได้ คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรก่อนเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรจะมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรต่อเมื่อเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรและได้ยื่นรายการและผ่านการตรวจสอบของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง และไม่เป็นผู้ต้องห้ามตามมาตรา สิบสอง มาตรา สี่สิบสี่ และได้รับใบสำคัญที่อยู่ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แล้วในระหว่างรอรับใบสำคัญที่อยู่คนต่างด้าวนั้นอยู่ในราชอาณาจักร ไปพลางก่อนได้ <coughs> มาตรา สี่สิบสอง บุคคลดังต่อไปนี้ไม่อยู่ภายใต้บังคับ ของประกาศกำหนดจำนวนคนต่างด้าวซึ่งรัฐมนตรีประกาศตามมาตรา สี่สิบ หนึ่ง คนต่างด้าวซึ่งเคยเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรแล้วและได้กลับเข้ามาในราชอาณาจักรตามมาตรา สี่สิบแปด หรือมาตรา ห้าสิบเอ็ด สอง หญิงซึ่งมีสัญชาติไทยโดยการเกิดและได้สละสัญชาติไทยในกรณีที่ได้สมรสกับคนต่างด้าว สาม บุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะของหญิงซึ่งมีสัญชาติไทยโดยการเกิดไม่ว่าหญิงนั้นจะสละสัญชาติไทยหรือในกรณีที่ได้สมรสกับคนต่างด้าวหรือไม่ก็ตาม สี่ บุตรของบิดามารดาซึ่งเป็นคนต่างด้าวที่เกิด ในระหว่าง เวลาที่มารดาออกไปนอกราชอาณาจักรโดยมีหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีกตามมาตรา สี่สิบแปด เมื่อเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรพร้อมบิดามารดาซึ่งกลับเข้ามาอีกภายในเวลาที่กำหนดตามหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรและบุตรนั้นยังไม่เกินหนึ่งปี มาตรา สี่สิบสาม คนต่างด้าวที่นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาลงทุนในราชอาณาจักรเป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาทเมื่อคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เป็นการฝ่าฝืน บทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้คณะกรรมการโดยความเห็นชอบของ รัฐมนตรีจะอนุญาตให้คนต่างด้าวผู้นั้นมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร นอกเหนือจากจำนวนคนต่างด้าวที่รัฐมนตรีประกาศในมาตรา สี่สิบ ก็ได้ แต่ในปีหนึ่งหนึ่งจะเกินร้อยละห้าของจำนวนดังกล่าวไม่ได้ เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบเกี่ยวกับเงินตราต่างประเทศที่นำเข้ามาลงทุนคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรตามวรรคหนึ่งต้องแสดงสถานะการเงิน ตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดเป็นระยะเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสองปีแต่ไม่เกินห้าปีทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการเห็นสมควร มาตรา สี่สิบสี่ ห้ามมิให้คนต่างด้าวผู้ใดเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรถ้าปรากฏว่ากฎหมายหรือ คำพิพากษาของศาลต่างประเทศเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดลหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดที่ยกเว้นในกฎกระทรวง สอง ผู้เป็นผู้ไม่สามารถประกอบอาชีพไม่ไม่ สองเป็นผู้ไม่สามารถ ประกอบ การหาเลี้ยงชีพได้เพราะ กายพิการหรือจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบหรือมีโรคอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กฎตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ความในวรรคความในข้อวรรคสองมิให้ใช้บังคับกับคนต่างด้าวผู้เป็นบิดามารดาสามีภรรยาหรือบุตร ของบุคคล ซึ่งมีภูมิลำเนา ในราชอาณาจักรและมีฐานะที่จะเลี้ยงดู ซึ่งกันและกันได้ มาตรา สี่สิบห้า คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวหากประสงค์จะมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรให้ยื่นคำขอตามแบบที่กำหนดในกฎกระทรวงณที่ที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองในท้องที่ที่ตนอยู่ในกรณีที่ท้องที่นั้นไม่มีที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองให้ยื่นคำขอณที่ ยื่นคำขอณที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองที่ใกล้เคียงเมื่อคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่ายังไม่เกินจำนวนที่รัฐมนตรีกำหนดตามมาตรา สี่สิบ หรือจำนวนตามมาตรา สี่สิบสาม แล้วแต่กรณีหรือเป็นบุคคลตามมาตรา สี่สิบสอง และไม่เป็นผู้ต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบสี่ แล้วจะอนุญาตให้คนต่างด้าวผู้นั้นมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีก็ได้ คนต่างด้าวซึ่ง ได้ยื่นคำขอเพื่อมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรหากกำหนดระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวจะสิ้นสุดลงในระหว่างพิจารณา คนต่างด้าว ผู้นั้นอาจยื่นคำขอณที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองแห่งเดียวกันนั้นเพื่ออยู่ในราชอาณาจักรต่อไปจนถึงวันที่ได้รับผลการพิจารณาให้คณะกรรมการและพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งคณะกรรมการมอบหมายให้มีอำนาจ อนุญาตได้การอนุญาตนี้คณะกรรมการและพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งคณะกรรมการมอบหมาย จะกำหนดเงื่อนไขประการใดก็ได้การยื่นคำขออนุญาตตามวรรคหนึ่งให้เสียค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา สี่สิบหก คนต่างด้าวซึ่งเข้ามาในราชอาณาจักรถ้าในระหว่างรอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด หรืออยู่ในระหว่างรอรับผลการพิจารณาของคณะกรรมการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งคณะกรรมการมอบหมายตามมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง คนต่างด้าวผู้นั้น เดินทางออกนอกราชอาณาจักรให้ถือว่าการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคห้า หรือมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง เป็นอันสิ้นสุด เว้นแต่ ก่อนเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ให้กลับเข้ามาในราชอาณาจักรได้อีก และคนต่างด้าวผู้นั้นได้กลับเข้ามาภายในระยะเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนดให้คนต่างด้าวผู้นั้นอยู่ในราชอาณาจักรต่อไปตามที่ได้รับการผ่อนผัน มาตรา สี่สิบเจ็ด คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรจะต้องขอใบสำคัญถิ่นที่อยู่จาก อธิบดีหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งอธิบดีมอบหมายไว้เป็นหลักฐานภายใน เวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งจากพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นลายลักษณ์อักษรในกรณีที่คนต่างด้าวอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร ผู้ใช้ปกครอง
Kan kosong eh panas tau.
หรือผู้ปกครองต้องขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ในนามของคนต่างด้าวผู้นั้น
เก้า
ใน
สิบบาทสี่สิบเก้า
ในการ
ไปกินไหม
ในการอธิบดีในการนี้อธิบดีหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่ง มอบหมายจะออกใบสำคัญที่อยู่ต่างหากหรือ ก็ได้ หรือรวมกันกับผู้มอบอำนาจปกครองก็ได้ ถ้าไม่ขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ในระยะเวลาตามวรรคหนึ่ง คณะกรรมการอาจสั่งระงับการอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรเสียได้ ในกรณีเช่นนี้การผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรค ห้า หรือมาตรา สี่สิบห้า วรรค สอง เป็นอันสิ้นสุด ผู้ขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราและหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา สี่สิบแปด ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ให้ใช้ได้ตลอดไป แต่ถ้าผู้ถือใบสำคัญถิ่นที่อยู่เดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรแล้ว ใบสำคัญถิ่นที่อยู่นั้นให้เป็นอันใช้ไม่ได้ต่อไป เว้นแต่ก่อนที่จะออกเดินทางจากราชอาณาจักร ผู้ถือใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทำหลักฐานแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีกตามมาตรา ห้าสิบ ในกรณีเช่นนี้หากคนต่างด้าวผู้นั้นกลับมา ในราชอาณาจักรภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่พนักงานเจ้าหน้าที่ทำหลักฐาน ให้และไม่เป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบสอง มาตรา สี่สิบสี่ ให้ใบสำคัญที่อยู่นั้นคงใช้ได้ต่อไป บทบัญญัติในมาตรา สิบสอง เฉพาะความในข้อหนึ่ง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจลงตราหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง และในความ ความในข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ ห้า มิให้นำมาบังคับใช้แก่กรณีตามวรรคหนึ่ง มาตรา สี่สิบเก้า ใบสำคัญ ที่อยู่ ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ที่ใช้ไม่ได้ตามมาตรา สี่สิบแปด ให้ผู้ถือหรือผู้ครอบครองส่งคืนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ของคนต่างด้าวที่ตาย ให้ผู้ปกให้ผู้ครอบครองส่งคืนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ มาตรา ห้าสิบ คนต่างด้าวซึ่งเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยชอบและประสงค์จะออกเดินทางออกนอกราชอาณาจักร และจะกลับเข้ามาอีกให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นำใบสำคัญถิ่นที่อยู่ มาให้พนักงานเจ้าหน้าที่สลักหลัง ทำหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีกตามวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง สอง ในกรณีที่ไม่มีใบสำคัญถิ่นที่อยู่เพราะเป็นคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ราชอาณาจักรก่อนที่มีบทบัญญัติ ที่ให้คนต่างด้าวผู้นั้นต้องมาขอใบสำคัญถิ่นที่อยู่ให้มาขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่จากพนักงานเจ้าหน้าที่เสียก่อนแล้วปฏิบัติตามข้อหนึ่ง สาม ในกรณีใบสำคัญถิ่นที่อยู่ไม่มีที่ว่างสลักหลังตามตามข้อหนึ่งให้ผู้ถือใบสำคัญถิ่นที่อยู่จะต้องมาขอเปลี่ยนใบสำคัญถิ่นที่อยู่ตามมาตรา สี่สิบ มาตรา ห้าสิบสอง เสียก่อน หลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีกให้มีอายุหนึ่งปีนับแต่วันที่พนักงานเจ้าหน้าที่ทำหลักฐานให้และภายในกำหนดหนึ่งปีนั้นผู้ถือใบสำคัญถิ่นที่อยู่ออกนอกราชอาณาจักรและเข้ากลับเข้ามาอีกกี่ครั้งก็ได้ การขอหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีกและการขอใบสำคัญถิ่นที่อยู่ตามข้อสองให้เสียค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา ห้าสิบเอ็ด คนต่างด้าวซึ่งเคยเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรแต่ไม่มีหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีก หรือมีหลักฐานการแจ้งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อกลับเข้ามาอีก แต่ไม่ได้กลับเข้ามาภายในระยะเวลาที่กำหนดตามมาตรา ห้าสิบแปด หากประสงค์จะกลับเข้ามาอีกกลับเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรตามเดิม ให้ยื่นคำขอตามวิถีการที่กำหนดในกฎกระทรวงเพื่อพิจารณาอนุญาต เมื่อคณะกรรมการพิจารณาเห็นและพิจารณาเห็นพิจารณาแล้วเห็นว่าคนต่างด้าวผู้นั้นมีเหตุอันสมควร หรือข้อแก้ตัวอันสมควร ทั้งนี้ทั้งไม่เป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบสอง มาตรา สี่สิบสี่ จะอนุญาตให้คนต่างด้าวผู้นั้นมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรต่อไป โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีก็ได้ แต่ ต้องขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ใหม่ในระหว่างขอ ในระหว่าง การขออนุญาตให้นำมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง มาบังคับใช้โดยอนุโลม บทบัญญัติในมาตรา สิบสอง เฉพาะความในข้อหนึ่ง ในส่วนที่เกี่ยวกับการลงตราหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง และความในวรรคสอง วรรคสาม และวรรคเก้า มิให้นำมาบังคับใช้แต่แก่กรณีตามวรรคหนึ่ง ผู้ขอใบสำคัญถิ่นที่อยู่ใหม่ตามวรรคหนึ่งต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราและหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตราสี่ มาตรา ห้าสิบสอง เอกสารที่ออก เอกสารที่ออกให้ตามพระราชบัญญัตินี้ของผู้ใดสูญหายหรือชำรุดและผู้นั้นประสงค์จะใช้ใบแทน หรือกรณีขอเปลี่ยนใบสำคัญถิ่นที่อยู่ตามมาตรา ห้าสิบ วรรคสาม เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่สอบสวนเป็นที่พอใจแล้ว ให้ออกใบแทนหรือเปลี่ยนใบสำคัญถิ่นที่อยู่ให้ โดยผู้ขอต้องเสียค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดในกฎกระทรวง